คูโรโฟเบีย คือชื่อเรียกอาการกลัวตัวตลกที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวัย แต่มักจะพบมากในเด็กๆ จิตแพทย์ได้ให้ข้อสันนิษฐานไว้ว่า เด็กๆ มีจินตนาการที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนกว่าผู้ใหญ่ จึงสังเกตเห็นความน่ากลัวบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ในใบหน้าเปื้อนยิ้มของตัวตลก และนั่นคือต้นกำเนิดไอเดียในการแต่งนิยายเกี่ยวกับปีศาจในร่างตัวตลกของสตีเฟน คิง ปีศาจที่มีชื่อว่า Pennywise
Come on, bucko. Don't you want a balloon?
ตำนานปีศาจตัวตลก Pennywise สตีเฟน เอ็ดวิน คิง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ สตีเฟน คิง เป็นนักเขียนนิยายแนวลึกลับสยองขวัญชื่อดัง คิงเคยใช้นามปากกาว่า ริชาร์ด บาร์กแมน และจอห์น สวีเรน ส่วนนิยายสยองขวัญเรื่องแรกของเขาคือแครี สาวสยอง ที่วางขายในปี 1973 และโด่งดังจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 1976 และมีเวอร์ชันรีเมคออกมาในปี 2013 นิยายของคิงยังถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อีกหลายต่อหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือ It ที่ออกวางขายในปี 1986 โดยจะเป็นเรื่องราวของเด็ก 7 คนที่สามารถหนีจากเงื้อมือของปีศาจที่มาในร่างจำแลงของตัวตลก เด็กทั้ง 7 คนเรียกปีศาจตัวนี้ว่ามัน เพราะร่างจำแลงของปีศาจนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามความกลัวของเด็กแต่ละคน และทุกๆ 30 ปี เจ้าปีศาจจะออกมาจากที่หลบซ่อนแล้วล่อลวงเด็กๆไปกิน แต่คราวนี้มันกลับถูกเด็กๆทั้ง 7 คนเล่นงานจนต้องหนีกลับไปฟื้นพลัง 30 ปีต่อมา มันก็พร้อมจะออกไล่ล่าเด็กๆทั้ง 7 คนที่กลายเป็นผู้ใหญ่ให้หายแค้น ส่วนเด็กๆทั้ง 7 คนก็รอเวลาที่จะกำจัดเจ้าปีศาจตัวนี้ให้สิ้นซากเช่นกัน ด้วยการดำเนินเรื่องที่น่าติดตามกับตัวละครที่มีมิติชวนให้ผู้อ่านเอาใจช่วยทำให้หนังสือความยาวกว่า 2,000 หน้านี้ถูกนำไปสร้างเป็นมินิซีรีส์ความยาว 3 ชั่วโมงที่ออกอากาศแยกเป็น 2 ตอน โดยตอนแรกที่ฉายในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1990 นั้นจะเล่าถึงเรื่องราวของแก๊งเด็กขี้แพ้ The Loser Club ที่มีสมาชิกทั้งหมด 7 คน บิล ที่กลายเป็นคนพูดติดอ่างหลังจากที่ต้องสูญเสียน้องชายสุดที่รัก จอร์จี้ ซึ่งเป็นเหยื่อของ Pennywise รายแรก บิลเริ่มรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับการตายของน้องชายเขาเมื่อพบว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้น แต่พ่อแม่และผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่สามารถมองเห็น เบน เด็กชายร่างอ้วนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่กลับเป็นหนอนหนังสือตัวเก่ง และยังแอบชอบเพื่อนหญิงคนเดียวในกลุ่ม อย่างมาร์ช เธอคือเด็กผู้หญิงที่ถูกล้อเรื่องพ่อที่เป็นภารโรง และต้องทนกับอารมณ์รุนแรงของผู้เป็นพ่ออยู่เสมอ ตลอดเวลา มาร์ชแอบชอบบิล และไม่เคยบอกให้เขารู้เลยสักครั้ง ริชชี่ เด็กชายสุดเนิร์ดผู้ได้ฉายาว่าเจ้าปากเสีย เพราะนิสัยขี้เล่นชอบดัดเสียงประหลาด สแตน เด็กชายชาวยิว ผู้มีนิสัยชอบจับใบหูตัวเองเวลากลัว สแตน เป็นเด็กขี้กลัวที่สุดในกลุ่ม และเคยโดน Pennywise เล่นงาน ทำให้เขาตัดสินใจฆ่าตัวตายเมื่อได้รู้ข่าวว่ามันกำลังจะกลับมา เอ็ดดี้ เด็กชายตัวเล็กที่เป็นโรคหอบ จนต้องพกยาพ่นเอาไว้เสมอ หลังจากพ่อตาย เอ็ดดี้ก็อาศัยอยู่กับแม่แค่2คน การได้เข้าร่วมกลุ่มเด็กขี้แพ้ทำให้เขารู้สึกมั่นใจและเข้มแข็งขึ้น เอ็ดดี้จึงเป็นสมาชิกคนเดียวในกลุ่มที่กล้าเผชิญหน้ากับ Pennywise ไมค์หรือลัคกี้เซเว่น เด็กชายผิวสีที่เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มเป็นคนสุดท้าย เขาเป็นคนเดียวที่คอยเฝ้าระวังการกลับมาของมัน หลังจากที่กลุ่มขี้แพ้เกือบฆ่าเจ้าปีศาจได้เมื่อ 30 ปีก่อน และทันทีที่พบว่า Pennywise ปรากฏตัวออกมา เอ็ดดี้จึงเรียกระดมพลเพื่อนเก่าๆของเขาให้กลับมากำจัดเจ้าปีศาจตนนี้อีกครั้ง เสน่ห์ของนิยายและหนังเรื่องนี้อยู่ที่การดำเนินเรื่องที่น่าติดตาม โดยจะสลับเวลาในอดีตและปัจจุบันของกลุ่มเด็กขี้แพ้ ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละคร ความสัมพันธ์วัยเด็กที่เปลี่ยนไปด้วยมิตรภาพและความฝันกับชีวิตวัยผู้ใหญ่ที่ต้องอยู่กับความจริง จนทำให้ลืมฝันร้ายอย่างปีศาจ Pennywise ไปหมดสิ้น แต่พอเอ็ดดี้ได้แจ้งข่าวการกลับมาของมันให้เพื่อนๆได้รู้ พลังความฝัน จิ๊กซอว์บางอย่างที่หายไปพร้อมความเป็นผู้ใหญ่จึงได้ถูกเติมเต็มอีกครั้ง ส่วนตัวละครปีศาจตัวตลกอย่าง Pennywise นั้น แท้จริงแล้วไม่ได้มีรูปร่างที่ตายตัว มันสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ที่เหยื่อกลัวหรือชื่นชอบ เช่น มนุษย์หมาป่า ชายจรจัด ผีดิบ แมงมุมยักษ์ และตัวตลก ความสามารถพิเศษของ Pennywise ก็คือการจำแลงกาย มีเพียงเหยื่อกับเด็กๆเท่านั้นที่สามารถมองเห็นมันได้ ทุกๆ 30 ปี มันจะตื่นจากการจำศีลในถ้ำที่อยู่ใต้ดิน จากนั้นมันก็จะเริ่มออกล่าเหยื่อมากิน ซึ่งส่วนมากจะเป็นเหล่าเด็กๆ นอกจากนี้มันยังสามารถสร้างภาพลวงตา อ่านความคิด และจิตใจของเหยื่อ แล้วทำการสะกดจิต Pennywise สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยการวาร์ปเหมือนปีศาจตัวอื่นๆ จุดอ่อนของมันคือจิตใจที่เข้มแข็งของเด็กๆ เพราะ Pennywise คือปีศาจชนิดเดียวกันกับบูกี้แมนหรือเฟรดดี้ครูเกอร์ที่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเหยื่อของพวกมันตกอยู่ในอาการหวาดกลัว แต่แก๊งเด็กขี้แพ้กลับรวมตัวกันลุกขึ้นสู้กับมันจนเกือบจะฆ่ามันได้ นั่นก็เพราะเด็กๆมีพลังใจที่เข้มแข็ง แม้ว่า Stephen King It จะไม่ได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ แต่การถูกดัดแปลงเป็นมินิซีรีส์2ตอนจบทำให้หนังสามารถใส่รายละเอียดของตัวละครได้มากขึ้น และดูมีมิติยิ่งขึ้น ทิม เคอรี ดาราตลกชื่อดังก็สามารถสร้างบุคลิกให้ตัวละคร Pennywise ได้ดีและน่าขนลุก จนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครสุดคลาสสิกในโลกภาพยนตร์ นอกจาก Pennywise ยังมีเหล่าตัวตลกจากนรกอีกมากมายที่คอยปรากฏตัวออกมาหลอกหลอนผู้ชมในโลกภาพยนตร์ และนี่คือเหล่าตัวตลกที่ทำให้เราหัวเราะไม่ออก 1. ตุ๊กตาตัวตลกจากหนังเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอน The Poltergeist ที่ออกฉายเมื่อปี 1982 โดยดัดแปลงมาจากเรื่องจริงของครอบครัวหนึ่งที่ถูกวิญญาณเล่นงานจนต้องย้ายออกจากบ้าน ซึ่งในเวอร์ชันภาพยนตร์นั้นจะมีฉากหนึ่งที่วิญญาณเข้าสิงตุ๊กตาตัวตลกและกลายเป็นฉากจำจนถูกมาดัดแปลงและใส่ไว้ในหนังเวอร์ชัน reboot ที่ออกฉายไปเมื่อต้นปี 2015 นี้ 2. เหล่าตัวตลกเอเลี่ยนสุดสยองจากหนังเรื่อง Killer Clown from Outer Space ที่ออกฉายในปี 1988 หนังสยองขวัญตลกร้ายเกรด B เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนที่มีรูปร่างคล้ายตัวตลก พวกมันนำยานมาลงจอดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วก็เริ่มออกล่ามนุษย์ด้วยสารพัดวิธีสุดพิลึก ล่าสุดมีข่าวว่าเหล่าเอเลี่ยนตัวตลกนี้จะได้กลับมาล่ามนุษย์อีกครั้งในหนังภาคต่อระบบ3มิติที่จะออกฉายในปี 2016 3. แก๊งฆาตกรตัวตลกสุดโหดจาก Clown House หนังสยองขวัญเกรด B ที่ออกฉายในปี 1988 จะเป็นเรื่องราวของเหล่าฆาตกรที่ออกไล่ฆ่าผู้คนในชุดตัวตลก ถึงแม้ว่าตัวหนังจะมีบทที่แย่ แต่สองตัวตลกจอมโหดนั้นกลับชวนขนหัวลุกยังบอกไม่ถูก และยังเป็นหนังเรื่องแรกๆของนักแสดงยอดฝีมืออย่างแซม ร็อกเวลล์ 4. ฆาตกรหน้ากากตัวตลกจาก Drive Thru ที่ออกฉายในปี 2007 ความโหดของเจ้าฮอร์นี่เดอะคลาวนั้น เหมือนว่ามันเป็นศิษย์ของเจสันวอร์ฮีเลยก็ว่าได้ เจ้าตัวตลกมัสคอตแห่งร้านเฮลล่าเบอร์เกอร์ มีความว่องไว เลือดเย็น อึดถึก ตามสูตรสำเร็จของหนังสยองเกรด B ซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้ขายดีในตลาด DVD และมีดาราสาวจากซีรีส์ชื่อดังชุด Gossip Girl อย่างเลตันมีสเตอร์นำแสดง 5. ปีศาจตัวตลกสุดโหดระดับฮาร์ดคอร์ Art the Clown จากหนังชุด All Halloween Eve ที่ออกฉายเมื่อปี 2013 เจ้าปีศาจตัวตลกที่จะออกล่าเหยื่อทุกๆคืนวันฮาโลวีน ปรากฏตัวครั้งแรกในตัวอย่างหนังสั้นเรื่อง The Nine Cycle ก่อนจะถูกนำมาสานต่อเป็นหนังสั้นสุดโหดเรื่อง Terrifier ที่ออนไลน์ให้ดูเฉพาะ user ที่อายุเกิน 18 ปีบน YouTube เมื่อปี 2011 ก่อนจะถูกนำไปรวมในหนังเรื่อง All Halloween Eve ที่ออกฉายปี 2013 เจ้าตัวตลกสีดำตัวนี้ มีดีกรีความโหดที่สูงระดับ 10 กะโหลก สามารถเคลื่อนไหวได้ไวระดับ Pennywise และพิสมัยการทรมานเหยื่อด้วยวิธีสุดพิสดารชวนขนหัวลุก ล่าสุดวันที่ 22 มิถุนายน 2015 ผู้กำกับเดเมียน ลีโอเน่ได้ปล่อยตัวอย่างหนังเรื่อง Terrifier ที่มีเจ้าตัวตลกจากนรกนี้เป็นตัวเอก และจะเริ่มเปิดกล้องราวๆเดือนตุลาคมนี้ 6. ตัวตลกจากอเวจีจากหนังเรื่อง Clown ที่ออกฉายปี 2014 เรื่องราวของเคน แมคคอย ชายโชคร้ายที่ดันไปเจอชุดตัวตลกต้องคำสาปและสวมมันเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกชายของเขา นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายสุดสยองของเคน เมื่อเขาไม่สามารถถอดชุดตัวตลกนี้ออกไปได้ อีกทั้งยังถูกชุดนี้กลืนกินความเป็นมนุษย์แล้วกลายสภาพให้เขาเป็นปีศาจจากนรก รูปร่างคล้ายตัวตลกที่ชอบเขมือบเด็กๆ หนังเรื่องคลาวเกิดมาจากตัวอย่างหนังปลอมๆบน YouTube ของจอห์น วาร์ดและคริสโตเฟอร์ ดีฟอร์ดที่ปล่อยลง YouTube ในปี 2010 โดยในตัวอย่างปลอมๆนั้นได้ใส่ชื่อของผู้กำกับจอมโหดอย่างอีไล รอธลงไป ซึ่งทำให้แฟนๆ นึกว่าอีไล รอธกำลังจะกำกับหนังเรื่องนี้จริงๆ แล้วแชร์กันแบบปากต่อปาก จนอีไล รอธรีบมาดูตัวอย่างหนังปลอมๆนี้ทันที หลังจากดูจบเขาก็ติดต่อให้วาร์ดและฟอร์ดมาสร้างหนังเรื่องนี้ให้จริงๆ นอกจากหนังที่พี่นานาเอามาแนะนำยังมีซีรีส์ดังอย่าง American Horror Story ปี 4 ที่ใช้ชื่อตอนว่า Freak Show โดยซีซั่นนี้จะนำเรื่องราวของคณะละครสัตว์ที่มีเหล่าคนประหลาดมากมาย และหนึ่งในนั้นคือทวิสตี้ตัวตลกที่ใส่หน้ากากเปื้อนยิ้มไว้เพื่อปกปิดใบหน้าสุดสยองของเขา ส่วนตัวตลกสุดโหดที่เหล่าเกมเมอร์คุ้นตาก็มีมากมาย เช่น Adam the Clown จากเกม Dead Rising ตัวตลกซอมบี้จากเกม Left 4 Dead ภาค 2 และเจ้าตัวตลกหัวไฟ Needle Kane จากเกม Twisted Metal
Beep, beep, Richie.
ก่อนจะจบคลิปนี้ พี่นานามีเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับสตีเฟน คิง It มาฝากค่ะ 1. นาโอกิ อุราซาวะ นักเขียนการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้แรงบันดาลใจในการเขียน 20th Century Boy มาจากนิยายของสตีเฟน คิง เรื่อง It และ The Stand 2. ผู้กำกับทอมมี่ ลี วอลเลส ที่รับหน้าที่กำกับมินิซีรีส์เรื่อง It ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้แรงบันดาลใจในการสร้าง Pennywise จากฆาตกรตัวตลก จอห์น เวนกาซี ซึ่งพี่นานาจะนำเรื่องราวของฆาตกรคนนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ 3. โจนาธาน เบรนดิส นักแสดงเด็กที่รับบทบิล เคยเป็นดาวรุ่งในยุค 90 และได้แสดงนำในหนัง The Never Ending Story ภาค 2 ตัดสินใจผูกคอตายในปี 2003 โดยเพื่อนของเขาบอกว่าโจนาธานมีอาการเครียดหลังจากฉากที่เขาเล่นในหนังเรื่อง Hard War ถูกตัดออก เพราะเขาหวังจะให้หนังเรื่องนี้เปิดทางให้มีผลงานเรื่องต่อๆไป 4. แอนเนต โอทูล ผู้รับบทมาร์ชวัยผู้ใหญ่ คือนักแสดงที่เล่นเป็นมาธาเคนต์แม่ของคลาร์กเคนต์ในซีรีส์ Smallville ส่วนเอมิลี่เพอร์กินส์ผู้รับบทมาร์ชวัยเด็ก คือนักแสดงในหนังสยองขวัญเรื่อง Ginger Snap 5. เซธ กรีน คือนักแสดงที่รับบทริชชี่วัยเด็ก 6. ทิม เคอร์รี คือนักแสดงที่โด่งดังมาจากหนังเรื่อง The Rocky Horror Picture Show ที่ออกฉายเมื่อปี 1973 และรับบทผู้ร้ายในหนังดังมากมาย เช่น Legend ของทอม ครูซ Home Alone ภาค 2 อีกทั้งยังเป็นนักพากย์ให้กับการ์ตูนและเกมชื่อดังนับ 200 เรื่อง 7. แม้ว่าในนิยายและทีวีซีรีส์ Pennywise จะถูกแก๊งขี้แพ้กำจัดไปได้ แต่ในหนังสือเรื่อง Dreamcatcher ที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันของ Stephen King นั้นมีกิมมิคเล็กๆ ซ่อนอยู่ให้รู้ว่ามันยังไม่ตาย 8. Pennywise เคยถูกสร้างเป็นเกมให้กับเครื่อง NES ในปี 1990 แต่ในที่สุดเกมนี้ก็ไม่ได้ถูกวางจำหน่าย 9. ทิม เคอร์รีได้ให้สัมภาษณ์ว่าปัจจุบันในกองถ่ายหนังหรือซีรีส์ที่เขาร่วมแสดงจะมีผู้ร่วมงานที่กลัว Pennywise จนไม่กล้าสบตาเขา 10. เจ้าพ่อหนังซอมบี้ เอโรเมโร เคยถูกวางให้มากำกับมินิซีรีส์ แต่มุมมองของโรเมโรนั้นอุดมไปด้วยฉากรุนแรง จนออกนอกขอบเขตของนิยายมากเกินไป ผู้กำกับทอมมี่ ลี วอลเลซจึงมารับหน้าที่นี้แทน 11. ในหนังเรื่อง Cabin in the Woods ที่ออกฉายเมื่อปี 2012 นั้น มี Pennywise ปรากฏตัวขึ้นในฉากหนึ่ง 12. แม้ว่าจะไม่ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ แต่มินิซีรีส์เรื่อง It ก็ใช้ทุนสร้างสูงถึง 12 ล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าเยอะกว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆ ในยุคนั้น 13. ในหนังเวอร์ชั่นใหม่ ดาราที่ถูกวางให้มารับบท Pennywise คือวิล พาวเตอร์ ดาวรุ่งวัย 22 ปี ที่มีใบหน้าหน่อมแนม แต่กลับแฝงไปด้วยความน่ากลัว ในตอนต่อไป พี่นานาจะพาทุกคนไปพบกับตัวละครสุดโหดแห่งโลกภาพยนตร์อันดับที่ 7 ไมเคิล ไมเออร์ แห่งฮาโลวีน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ